ท่านมนพร เจริญศรี5 นาที
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย วันนี้เป็นการอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2556 ฉันต้องขอชื่นชมรัฐบาลพณท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานฉันได้พลิกดูการจัดทำร่างงบประมาณประจำปี 2556 มีความเหมาะสมและก็สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกณปัจจุบันนี้ ในรอบ1 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้แถลงนโยบายไว้ต่อสภา พี่น้องประชาชนก็จะเห็นว่านโยบายสำคัญสำคัญที่ได้ออกสู่สายตาประชาชนและก็เป็นสัญญาประชาคมของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายล่าสุดคือนโยบายพักหนี้ครัวเรือนครัวเรือนละ 500,000 บาทลงมาเป็นระยะเวลา3 ปี ท่านประธานที่เคารพคะ นอกจากนั้นดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูงยิ่งที่เมื่อคราวประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดอุดรธานีพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ให้ความเมตตาต่อพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและก็พี่น้องชาวอีสานเหนือในการอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์อนุภาคอินโดจีนเป็นเงินงบประมาณ 1,278 ล้านสืบเนื่องจากจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่ห่างไกลและก็อยู่จังหวัดชายแดนพี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่องสุขภาพและหลังจากที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุชาติธาดาธำรงเวชไปเก็บเกี่ยวเอาปัญหาในพื้นที่ก็พบว่าพี่น้องประชาชนยังมีปัญหาขาดแคลนโรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถเก่งๆท่านก็ได้อนุมัติโครงการในการจัดซื้อเครื่องฟอกไตเครื่องเอ็กซเรย์และเครื่อง CT สแกนสมองนอกจากนั้นยังได้อนุมัติการก่อสร้างศูนย์พักญาติภายในโรงพยาบาลนครพนมในงบประมาณปี 55 ท่านได้อนุมัติไปเบื้องต้นเป็นเงินงบประมาณ100 ล้านบาทนอกจากนั้นค่ะในปีงบประมาณ 2505 สร้างอาคารตึก 9 ชั้นนะคะแล้วก็การก่อสร้างโรงพยาบาลอาคารต่างๆที่จะเตรียมรับมือในการเปิดโรงพยาบาลศูนย์อนุภาคอินโดจีนซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและคนอีสานได้เล็งเห็นว่าอำนาจในวันเลือกตั้งเป็นอำนาจที่นำมาซึ่งความผาสุกเป็นอำนาจซึ่งทำให้เขาจะพลิกเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ดิฉันมองเห็นว่าภาระของพี่น้องประชาชนท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ตัดสินใจ ทันต่อเหตุการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างฉับพลัน นอกจากนั้นค่ะท่านประธานที่เคารพคะ ในปีงบประมาณ 2556 ก็จะเห็นว่าในแผนงานพัฒนาการประกันสุขภาพ ปรากฏว่าทางรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงสาธารณสุขเป็นเงินงบประมาณถึง 100,000 ล้านบาท ประมาณ 4.2% ของเงิน 2.4 ล้านล้านบาท ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ในการจัดทำงบประมาณทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นกระทรวงที่ได้ให้ความสนใจใส่ใจต่อสุขภาพ นอกจากนั้นค่ะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยังมีมิติของการพัฒนาแตกต่างไปจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านอื่น ๆ ที่ผ่านมา นั่นก็คือท่านได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุข ได้ทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามและก็ฟื้นฟูเยียวยาด้านยาเสพติด นั่นก็คือได้ระดมกวาดล้างสารตั้งต้นผลิตยาบ้า หรือว่าสารซูโดอีเฟดรีน จนสามารถทำให้จับกุมเป็นจำนวนมาก และทำให้ขบวนการผลิตยาบ้าชะงัก แล้ววันนี้ทางรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่จะต้อง มีการจับกุมสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ทางราชการที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไป ซึ่งจากปรากฏการณ์ดังกล่าว ก็จะเป็นหนึ่งในขบวนการที่ มีความจริงใจที่จะ ปราบปรามยาเสพติดอย่างแท้จริงค่ะ ท่านประธานคะ นอกจากนั้นแล้ว รัฐบาลเองยังได้มีการบูรณาการหลักประกันสุขภาพถึง 3 หลัก ไม่ว่าหลักประกันสุขภาพ 30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนประกันสังคม กองทุนบัตรสวัสดิการข้าราชการ ซึ่ง 3 กองทุนเหล่านี้ รัฐบาลได้หยิบยื่น ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเท่าเทียมกันของคนในสังคม ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด เมื่อมีการเจ็บป่วย หรือจะต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล พี่น้องประชาชนคนไทยก็สามารถใช้สิทธินี้ในการเข้ารับการรักษาพยาบาลทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน ซึ่งถ้าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนแห่งใดก็ตาม ถ้า พี่น้องประชาชนไม่อยู่ในสิทธิ์ของโรงพยาบาลแห่งนั้น ก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในการที่จะ เข้ารับการรักษา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสำรองเงินสดก่อน นอกจากนั้นค่ะ ฉันต้องขอเสนอแนะ แล้วก็ขอชื่นชมว่าการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลในปีนี้เป็นปีปกติ ซึ่ง เป็นไตรมาสแรกนะคะ ในปีงบประมาณ 56 ดิฉันก็ขอฝากว่าหลังจาก ร่างงบประมาณนี้ผ่านสภา คณะผู้บริหารก็คงจะต้องบริหารราชการแผ่นดินไปตามกฎระเบียบ ฉันขอฝากในเรื่องของความโปร่งใส อย่าให้มีการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งจะเป็นเสมือนเรือใบจะทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้ และพี่น้องประชาชนก็ฝากให้กำลังใจมา และท้ายที่สุดค่ะ ฉันขอเร่งรัดให้รัฐบาลได้จัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 55 ลงไปในพื้นที่ เพื่อจะเป็นตัว กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากให้มีการหมุนเวียน ท้ายที่สุดค่ะ ฉันขอสนับสนุนร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2556 ด้วยความขอบคุณค่ะ
ท่านวิรัตวิริยะ